ต่อกัน จาก จาก เพชรหึงสามสามและสามห้า ที่แล้วเลี้ยวเราเลี้ยวขวาออกมาก็จะเข้าถนนเพชรหึง ซึ่งกลับลงไปก็จะไปบาไปถึง พระประแดง แต่เราจะเลี้ยว เข้าบางน้ำผึ้งซอยเพชรหึงยี่สิบหก ป้ายก็จะมีบอก พิพิธภัณฑ์คลองลัดโพ ซ้ายมือนี่ก็จะซอย เพชรหึงยี่สิบแปดนี่ก็จะเข้าไปตลาดน้ำได้เหมือนกันจะเข้าด้าน ด้าน ข้างๆซึ่งจะติดกับสวนเพลง ในบางน้ำผึ้งในตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง อันนี้รถจะเยอะหน่อย เพราะว่าเป็นถนนเหล็กและเมน สวัสดีครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพตัวองค์การอบต.บางกอกบัว ถ้าเราเลี้ยวซ้ายออกไปจากซอยสามสามหรือสามห้าตะกี้เนี่ยก็จะไปที่ วัดบางกอกบัว ที่เราผ่านมาในครึ่งรอบ แรก ต่อครึ่งรอบหลังเนี่ย มันใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวต้องต่อเมมใหม่ นี่ มันใครไม่รู้นะ มีตา อันนั้นด้วย สภาทนายความอ๋อ บางทีก็ไม่ค่อยได้สังเกตว่า มีอะไรเหมือนกัน เพราะพอถนนใหญ่แล้วไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะดูอะไรมากก็จะปั่นเข้าซอยอย่างเดียวเข้าซอยไปบางน้ำผึ้งอย่างเดียว ที่นี่ก็ยังมี ปากอ่าตรงข้ามปากซอยยี่สิบหกก็ยังมีโลตัสเอ็กเพรสอยู่ ให้บริการ แข่งกับโชห่วยของเรา ซึ่งไอ้อะไรนะจุพรมันจะเปลี่ยนเป็นโชว์สวยของมันบ้าป่ะ <laughs> โชห่วยดีๆอยู่แล้วภาษาจีนเขาให้มาดีอยู่แล้ว แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าเพชรหึง ยี่สิบหก เพื่อจะตรงเข้าวัด บางน้ำผึ้งในหรือตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง สองข้างทางฝั่งทางก็จะมีขายของ ผลไม้ ด้วย วันนี้ตลาดบางน้ำผึ้งไม่ปิดเพราะว่าเป็นวันหยุดราชการก็ยังมีคนเที่ยวอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าในตลาดจะมีร้านขายของเยอะหรือเปล่า อาจจะหยุดกันบ้างเพราะว่า เขาก็คงไปเที่ยวบ้างอย่าไปเที่ยวบ้างนะแม่ค้า แต่ตามระเบียบแล้วเขาไม่ให้หยุดเพราะว่า มันจะเสีย มันจะเสียระบบการปกครองก็คือถ้าเกิดลูกค้ามาไม่เห็นร้านเขาก็ ใครจะมาแล้วฮะใช่ไหม ต่อเข้ามาแล้วมีใหม่แล้ว memory ใหม่ก็ เข้ามาในซอยยี่สิบหก นิดหน่อย อันนี้อยู่ที่กิโลเมตรที่ ยี่สิบห้าจุดเก้า เก้าเจ็ด เวลา สิบโมงสามนาที ก็พอเหงื่อซึมวันนี้ <laughs> เพราะว่าเหงื่อไม่ซึมเท่าไหร่เพราะว่าขี่มาช้าๆบางทีก็สิบ สิบห้า สิบเอ็ดอะไรเงี้ย ก็อยากให้เราซึมซับบรรยากาศ ในการปั่นในเส้นทางนี้ได้อย่างเต็มที่ ข้างทางก็จะเป็น ยังมี ขอบจักรยานเลนจักรยานให้แต่ว่า ก็ไม่ค่อยน่าปั่นเท่าไหร่ถ้าเกิดมัน ยังมีฝาท่ออะไรอยู่ ฝั่งนู้นก็จะมีราง รางน้ำไม่น่าปั่นตรงนั้น อะไรนะที่ชาวจักรยานชาวจักรยานจะเรียกว่าคนทำไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ทำ ไม่ให้ทำไมไม่ให้ จักรยานจะเอาจักรยานไปออกแบบให้ก็ไม่รู้ ไอ้พวกวิศวกรมันจะรู้อะไรดีเท่ากับคนขี่จักรยาน อุ้ยมีนกอะไรก็ไม่รู้สวยด้วย ไอ้วิศวกรเขาจะไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้ ถ้าเกิดวิศวกรวิศวกรไม่รู้จักการใช้จักรยานไม่รู้ใจคนใช้จักรยานว่าเป็นยังไงเพราะพวกเขา ไม่เคยปั่นจักรยาน เขาทำแต่ถนนน่ะอาชีพเขาทำถนน ถ้าเราช่วยกันรณรงค์เยอะๆมี ข้อคิดเห็นเยอะๆคอมเมนต์ด่ามันไปเยอะๆนะฮะ น่าจะอะไรดีขึ้นนะ สองข้างทางก็มีขายผลไม้ขายของขาย ขาย